เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ เดี๋ยวให้กล้องดู นี่ แบบเนี้ย คือแบบ ถ้าเหรียญนี้เป็นแบบนี้10 ล้านกับ5 แสนเนี่ยผมต้องแถมให้อีก5 ล้าน ซื้อ15 ล้าน 5 แสน เพราะความมันเพราะพี่พูดสนุก แต่อันเนี้ย มันเป็นเก๊เก่า เก๊เก่าคือเก๊ที่เลียนแบบมานานหน้าตาหลวงพ่อไม่เหมือนกัน อันเนี้ยคือการแกะแม่พิมพ์ใหม่ โดยลอกเลียนแบบอันนี้เป็นต้นแบบ อันนี้หล่ออันนี้หล่ออันนี้ออกเป็นแบบคนแก่ไปหน่อย พอเป็นคนแก่ไปหน่อยก็คือคนละหน้ากันพอคนละหน้ากันก็คือเก๊ มันเป็นเก๊เก่าไงที่ผมบอกพี่ไงพอเก๊เก่ามันใช้วิธีการแกะแม่พิมพ์ใหม่ ฉะนั้นน่ะมันมีการทำปลอมแบบนี้มาไม่ต่ำกว่า3 4 50 ปี นั่นคือเก๊เก่า แต่อันนี้หน้าท่านจะเป็นแบบนี้ข้างขอบเหรียญจะเป็นข้างกระบอกส่วนอันนี้เป็นข้างปั๊มตัดซึ่งเขายังไม่เข้าใจวิวัฒนาการของเครื่องจักรของเก๊มันใช้วิธีการแกะแม่พิมพ์ใหม่คือจบแล้ว นะครับอันนี้ไม่ได้ตังค์ ไม่ได้ตังค์แน่นอนครับถ้าได้ตังค์แบบนี้ผมให้พี่อีก5 ล้านเลยเป็น15 ล้าน 5อ่ะอันนี้เก๊นะครับ